สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo V สิบเจ็ด นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ vivo V สิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย
พวกที่ทักมามันบ้างไหมเนี่ย
ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ อ่ะ และทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ โอเค มันอ้าออกมาเลย ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้แบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ
แต่เสียง
นี่นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะใส่ฝาหลังกลับไปได้นะคะ
ต้องระวังในการตั้งค่า
ตัวนี้เป็นแบตตัวใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ อ่า สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะเรียบๆนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในสภาพมันยังดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ
ของพวงพรส่งมาบ้างยังแบบขึ้นค่า
นี่นะคะ
อ่าก็ติด
หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเค แล้วก็เวลาชาร์จนะคะ มันก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ
ผมก็เลยจะตั้งค่าให้มันขึ้นแบบนี้
นี่นะคะ
มันจะขึ้นแค่นั้นแต่ถ้าปกติมันจะขึ้นถ้าเราไม่ได้อะไรมันจะขึ้นทั้งจอเลย แต่ตัวนี้มันจะขึ้นแค่นั้นผมลองดูแล้ว
นี่นะคะ นี่คะ
มันได้แค่นั้นแล้วก็มีอีกวิธีก็คือเราในการตั้งค่า
นี่นะคะตรงตรงหน้าจอแบบนี้นะคะ
ข้อมูลที่หาย
ให้ดูนี่
อ๋อ
ตรงหน้าจอ
คืออย่างนี้ครับตอนนี้ทำไม่ได้แต่ไปดูก่อน เดี๋ยวก่อน สอนสอนยัง
นี่นะคะ
เออยังไม่ได้สอน
โอเค
แต่พี่เขาบอกว่าได้แค่
เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo V สิบเจ็ด นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนแบตก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันก็ทำ